ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย แต่ก็หยิบ โอ้ยน้องมันไปผุดน้องมันจึงอยู่บี ไอ้ มาไหน
อ้วน
ตัวบ้าน no
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เอารถหัวมันมีเลขบัญชีโต๊ะส่งมาใหม่ไง
เฮ้ย
เอาเลขบัญชีโต๊ะส่งมาใหม่ไง
เฮ้ยอยา
แจงจริงครับวัยรุ่น แจงจริงนะ ฮะ ปานไม่เคยเห็นลูกโป่งไหม เป่าไหมเสียงเป่าไหม
นี่หายไปบัวหายไปบัวหายไปบัว
เบอร์เนี่ย เบอร์เนี่ย เฮ้ย อยู่ให้น้องเลยว้ายไม่เล่นแล้วว้าย ไม่เล่นแล้วมัน เออจริงเหรอ
เออ เงินเดือนในหัวเท่าไหร่ 2 เดือนนึงนะ
ทอกทอก
มันขอเบิกก่อนเด้อ มันจะไปขึ้นบ้านใหม่
ขอลาไปก่อน ป้าลูกโป่งขึ้นหลายแห่
มีเลขบัญชีมันอยู่
เป่าเป่าเป่า เป่าเป่า เป่าเป่าเป่า เป่าเลยเป่า
มาอ้วน
ผมกำลังกลืน วันนี้ผมกลืนลิชั่นกลืนเหรอ
อ้วน
เจริญ เจริญมีเจริญเลย เฮ้ยเปิดทางนี้วะ
อ้วน
ตัวบ้าน no
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เอารถหัวมันมีเลขบัญชีโต๊ะส่งมาใหม่ไง
เฮ้ย
เฮ้ยอยา
โอ้ยเรียกเลยลูกโป่ง
ไม่ใช่แตก ไม่ใช่แตก
มันแตกยังเขียวมึงแตกเนาะ
เฮ้ยยิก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 ปัง
ตัวอยู่ไหนนี่อยู่ฝั่งต่าง
เก็บคนแหลมอ่ะ
อย่า อย่า แฮะ
โอ้อาบัวมันก็ดีเลย ไปเงี้ยวอมไม่เยอะเนี่ย อย่าเปิด
จังไรหลีว่ะ
โอ้ มันก็ดี
โอ้ไปโรงเรียนเนาะกี่ไปเรียนอยู่แหละ
มาเลย
บ้านตัวเองบอก
งานป้าทำมือ หมดไรอยู่
ตีโอเคโอเค
แม่คือเยี่ยวอะไรเลยวะ ไอ้ อยากกินนมที แล้วก็ถามจริงเป็นวะ
แน่
ไปแล้ว
ไม่เปิดไฟแล้ว น้องพี่ ยังปาก
ยัง
บุยยะ
เรียบร้อย
ตลกปะไปนอนไป
ใจ
ไปนอนกันไปนอนกัน
แล้วหนักนี่แหละ
จะนอนครับ
จะนอนแค่ไปเล่น ไปเล่นทุนบัง
เอา
บังแล้วจั่ว
เดิน
ทำไม
มารุ่นทุนบัง
ไปนอนปะ
บัง
ไปนอนกันไปนอนกัน
ปะมามา
โอ้ย
มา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  มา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  โอ้หลอกกันหน่อย โอ้ดักเปียกวะ
ไอ้เปียก
ดักเปียก
ดักไอ้บุยนะ โอ้หนองข้างยางหายกูก่อน
ปาด
หนูมันจะเห็นตูดหนู
ยางปลา นอนดิ ไอ้
เด็กก็ไปไม่ได้นะเด็ก
โอ้ยน้องมันไปผุดน้องมันถึงอยู่บี ไอ้ มาไหน หนังคืออะไรวะ แกพูดตุ๋ยเหรอวะไอ้เยอะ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 เฮ้ย แต่ก็หยิบ อย่างว่าอะไร งงงง งง งง อะไร
อันนี้ นี่ค่ะ
เอ้า อะไร อารมณ์ไหน อารมณ์ไหน
อยากนอนนะ ไปไปเก็บเลยหนูเป็นคนทำ วัวทำไมทิ้งอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเสร็จ มันก็จริงขี่ ถึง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 
ไปนอน ไปนอนไปนอน เดี๋ยวนอนแล้ว
อุ้ยดำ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 คือห่อนเถอะวะห่อนบ่
เอะแม่สมเอลห้องสิ
น้ำเย็น
เปิด22 องศาปันเปิดพัดลม
ไปยัง
บ่เย็นเลย
แอร์เหมือนอันนี้เลย
เอาแอร์น้ำแอร์ไปหรอ
ต้องล่าง
ต้องล่าง
อย่าเอาไม่เอาไม่เอาเหม็นเหม็นขี้
นี่ขี่ของอ่ะ จะบอกไป พาไปเต้น อะไร อะไร อย่าบ่เอาบ่กินบ่กินอย่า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 เล่นไม่จิกบ่ เอา เธอสนใจ
เด็ก
เธอสนใจ
ใกล้ของหมาอยู่ ก็เห็นดิ
ไอ้ข้าในกระเป๋าเขาเลย เขาจะไปโรงเรียน
หยุดเลย
เขาจะไปโรงเรียน
ลื้อทุกตู้น่ะ
เขาจะไปโรงเรียน
ลอกลื้อเหรอ
เฮ้ย
ยังไม่ได้โดนเลย จึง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 
เอ้า นี่เป็นสิ่งกับจู
ใบบัวนะใบบัวเก่งเก่งใบบัวเก่งเก่งอะไรเก่งเก่ง
เอาล่ะยัดเลยซอกไปโรงเรียนแล้ว ยัดไปหามูลินเลย ยัดไดโนเสาร์จะได้กับฮัทไดโนเสาร์หายไปทีนี้ เอ้าหายไปไหนอะ ไดโนเสาร์หาย หรือนี่
อะไร
มาเด้อไปทีนี้ สิได้เก็บรอบสองนี่ไปทีนี้ลูกพี่
บัวบาน
อืมอืม เออเสาเสาเขาเสาเขา นี่เสาเขาได้หนีเออ ใช่ ฟังเดี๋ยวเสาหลายหลายเดี๋ยววะ รักไปใส่นี่ หาบัว รักไปไหน จะรักไปไหน ฮะ อะไรนั่นนั่นนั่น นั่น
แน่น
ไปเอาไปไปเผาให้เผาให้เผา ให้เผา
เนี่ยเนี่ย
ใส่ไปใส่ไปใส่ไปเลย ไดโนเสาร์อะไรอ่ะ อืม